สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาเกิดพยศ อยู่ชั้นม.2 โรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน วันนี้หนูจะมานำเสนอวิธีการทำ Fabric basket by MONG LONG หรือตะกร้าผ้า by MONG LONG ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เป็นการเลือกผ้า ซึ่งเราเลือกผ้าฝ้ายเปลือกข้าวโพดนะคะ บนดอยของเราปลูกข้าวโพดเป็นแหล่งข้าวโพดแหล่งใหญ่ เราจึงเลือกผ้าปากตัวนี้ค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมของเปลือกข้าวโพด 2. ผ้าทอตารางเล็กค่ะ สีเขียวผสมเหลือง มีความคล้ายคลึงของธรรมชาติ และสีฟ้าคราม มีความคล้ายคลึงของท้องฟ้าที่สดใสในหมู่บ้านของเราค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูขั้นตอนการตัดผ้ากันนะคะ ไปกันค่ะ การตัดผ้าอยู่2ขนาด คือ8x8 นิ้วและ6x6 นิ้วค่ะ เราจะตัดตามแบบของแพทเทิร์นที่เรามีแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะตัดผ้า เราต้องสังเกตว่า ผ้าของเราเป็นแนวขวางหรือเปล่าค่ะ นี่นะคะเป็นแนวขวางแล้วนะคะ ถ้าเราตัดเป็นแนวตั้ง ตอนที่โดนความร้อนมันจะมีความยับค่ะ เราจึงต้องตัดเป็นแนวขวางนะคะ จากนั้นเราก็เอาแบบแพทเทิร์นของเรามาวางไว้ที่ผ้า แล้วก็ตัดตามแบบแพทเทิร์นเลยค่ะ ขณะนี้เขากำลังขีดตามแบบแพทเทิร์นอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะตัดเราต้องวัดจากแบบแพทเทิร์นที่เราขีดมานอกผ้านี้2เซนนะคะ ส่วนตรงนี้เราต้องขีดเป็นตรงกลางค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตรงไหนคือแกนกลาง และเดี๋ยวเราจะเอาไปปั๊มลายด้วยนะคะ ตอนที่เราขีดเสร็จแล้วเราก็ตัดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดได้ผ้ามา1ผืนแล้วนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นขนาด8x8 นิ้วนะคะ สีฟ้าคราม เราจะตัดเป็นผ้าซ้ำในนะคะ เราจะตัดเป็นขนาด8x8 นิ้วค่ะ ก่อนที่เราจะมาวัดเส้นนะคะ เราต้องวัดขนาดว่าแพทเทิร์นของเราตรงกับเส้นหรือเปล่า ถ้าวัดไม่ตรงเส้นนะคะ ผ้าของเราก็จะเบี้ยวเลยค่ะ หลังจากที่เราวัดเสร็จนะคะ เราก็เริ่มตัดตามเส้นที่เราวัดกันได้เลยนะคะ นี่เราตัดเสร็จแล้วค่ะ เราจะวาดรูปไว้ใน ใยกระดาษสาตัวนี้นะคะ ในใยกระดาษสานี้เราวาดรูปได้ดีเลยค่ะ คุณสมบัติของมันคือ มันสามารถซึมได้นะคะ ในใยกระดาษสาตัวนี้นะคะ เราวาดรูปลงไปแล้ว เราก็จะมีกากบาทไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทับลงไปในผ้าค่ะ ผ้าของเราเราก็วาดรูปกากบาทไว้ตรงนี้เหมือนกันนะคะ โดยเราจะปั๊มลายด้วยปากกาลบร้อนนะคะ ปากกาลบร้อนตัวนี้มีคุณสมบัติคือ เวลาที่เอาไปรีดแล้วนะคะ มันจะ ละลายค่ะ ซึ่งเราจะมีขั้นตอนการรีดด้วยค่ะ มันจึงละลายแล้วก็เราจะไม่ได้ซักนะคะ ความหมายของลายนี้ ชุมชนของเราทำเกษตรกรรมเป็นหลัก เราปลูกกะหล่ำปี ข้าวโพด และข้าวค่ะ เป็นวิถีชีวิตของชุมชนของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังลอกลายผ้าลงในผ้าของเรานะคะ ขั้นตอนการลอกลายเราไม่ต้องทำรวดเร็วนะคะ เพราะว่าปากกาจะไม่ซึมลงไปในผ้าค่ะ การลอกลายแบบนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ อันนี้เป็นกล่องไฟฉายนะคะ ความพิเศษของกล่องไฟนะคะ เราจะปั๊มลายเนี่ยมีความรวดเร็วกว่าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นผ้าที่เราลอกลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนการปักค่ะ การปักของเรานะคะ เป็นการปักลายทึบค่ะ ภาษาม้งเรียกว่าเทียนะคะ หลังจากที่เราปักเสร็จนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีสีสันมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาไปเย็บเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาปักโลโก้แบรนด์มองลองของเราลงในผืนผ้าที่เรา ปักมานะคะ หลังจากที่เราปักลายวิถีชีวิตแล้วก็ ปักโลโก้ของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาอัดกาวค่ะ นี่ค่ะเรารีดเสร็จก็เป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ผ้ามันติดกันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ไปเย็บเข้ารูปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาขั้นตอนการเย็บแล้วนะคะ การเย็บ เราจะมาเย็บขั้นตอนนี้กันก่อนค่ะ เส้นนี้นะคะ ตามแบบนี้เลยค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ เราตัดมุมนะคะ ตอนนี้เราก็มาในเครื่องพงแล้วนะคะ เอามุมฐานของเราค่ะ ประกบกันแล้วก็มาพงขอบให้ติดกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะลักษณะก็จะติดกันแบบนี้เลยค่ะ เราทำทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่เลยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปโพ้งตัวผ้าซับในกันนะคะ ในส่วนของผ้าซับในนะคะเราก็เย็บเหมือนกับขั้นตอนการเย็บตัวนี้เหมือนกันค่ะ เริ่มจากเย็บขอบกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาวัดค่ะวัดให้เท่ากันนะคะ นี่นะคะ เราเย็บฐานเสร็จแล้วค่ะจากนั้นเราก็มาวัดตรงนี้นะคะ15 เซนค่ะเพื่อตอนที่เราเย็บแบบนี้นะคะจะได้พลิกออกได้นะคะ เราจะเย็บขอบตามรูปทรงนะคะ ตอนนี้นะคะเราเย็บขอบตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็พลิกด้านได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะหลังจากที่เราพลิกด้านเสร็จนะคะเราก็มาเย็บขอบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ที่เราทำเสร็จเลยนะคะนี่เลยค่ะหลังจากที่เราทำทุกขั้นตอนนะคะตอนนี้เราก็ได้ตะกร้าผ้าบาเกสใบมองลองของเรามาแล้วค่ะ อันนี้นะคะขนาด6x6 นิ้วนะคะนี่ค่ะเป็นลายที่เราออกแบบเองตอนนี้เราก็เอานำมาปักแล้วนะคะนี่เป็นแบรนด์มองลองของเราค่ะ อันนี้นะคะขนาด8x8 นิ้วนะคะ จากนั้นนะคะพับลงมาแบบนี้เลยค่ะ คุณสมบัติของมันนะคะสามารถใส่ ต้นไม้แบบนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ